ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Trader ช่องที่คุณจะได้พบกับเทคโนโลยียานยนต์และอาวุธล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลก ขีปนาวุธ KS-1A เป็นหนึ่งในระบบอาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศหรือพื้นสู่อากาศที่ถูกพัฒนาเพื่อเพิ่มศักยภาพในการป้องกันภัยทางอากาศของประเทศ ซึ่งในเวอร์ชั่นปี 2028 ได้มีการพัฒนาทั้งในด้านความแม่นยำ ความเร็วและระบบการควบคุมที่ทันสมัยยิ่งขึ้น KS-1A ได้รับการออกแบบมาเพื่อใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นในการต่อต้านอากาศยานข้าศึกหรือป้องกันการโจมตีทางอากาศในเขตแดนเป้าหมายหลักขององค์การออกแบบ KS-1A คือการสามารถตอบโต้ภัยคุกคามทางอากาศในเวลาที่สั้นและแม่นยำสูงสุด ตัวขีปนาวุธมีความยาวประมาณ 5 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางใกล้เคียง 0.4 เมตร และน้ำหนักรวมประมาณ 886 กิโลกรัม ระยะยิงที่มีประสิทธิภาพอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตร และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่มัค 3 ระบบนำวิถีของขีปนาวุธรุ่นนี้ใช้เทคโนโลยีเรดาร์นำวิถีร่วมกับระบบนำวิถีแบบอินฟราเรดซึ่งช่วยให้สามารถติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย KS-1A ยังรองรับระบบเรดาร์ควบคุมจากภาคพื้นดิน และสามารถยิงออกได้จากระบบติดตั้งทั้งบนยานเกราะและยานยนต์ลำเลียงเฉพาะทาง การออกแบบลักษณะภายนอกของขีปนาวุธยังเน้นในเรื่องของความสมดุลทางอากาศพลศาสตร์เพื่อให้สามารถพุ่งเป้าได้อย่างราบรื่นในระหว่างการยิงและการปรับทิศทางในอากาศปีกของขีปนาวุธทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง มีความสามารถในการคงรูปและรับแรงต้านลมในระดับสูง ขีปนาวุธรุ่นนี้ยังติดตั้งระบบควบคุมทิศทางที่ละเอียดในระดับซับซ้อน ทำให้สามารถปรับตำแหน่งระหว่างทางเพื่อให้เข้าสู่เป้าหมายได้ตรงจุดที่กำหนด หัวรบของ KS-1A มีพลังทำลายสูง โดยมีระเบิดน้ำหนักรวมกว่า 100 กิโลกรัมพร้อมระบบจุดระเบิด 2 จังหวะทั้งระเบิดใกล้เป้าและระเบิดชนเป้าโดยตรงซึ่งจะช่วยเพิ่มโอกาสในการทำลายเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพแม้ในกรณีที่เป้าหมายมีความเร็วสูงหรือมีระบบรบกวนสัญญาณข้อได้เปรียบอีกประการของ KS-1A คือความสามารถในการประยุกต์ใช้งานร่วมกับระบบสื่อสารทหารระดับสูง ซึ่งเปิดโอกาสให้สามารถควบคุมและติดตามผลการปฏิบัติการแบบเรียลไทม์ ในปี 2028 นี้การอัปเกรดที่สำคัญที่สุดคือการเพิ่มระบบอัลกอริทึมปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เข้ากับระบบควบคุมการเล็งของขีปนาวุธซึ่งทำให้ KS-1A มีความสามารถในการวิเคราะห์พฤติกรรมของเป้าหมายโดยอัตโนมัติและปรับเปลี่ยนวิธีการบินให้เหมาะสมได้อย่างชาญฉลาด เทคโนโลยีนี้จะช่วยให้สามารถยิงเป้าหมายที่มีการเคลื่อนไหวเร็วและเปลี่ยนทิศทางได้บ่อยครั้งอย่างมีประสิทธิภาพ KS-1A ยังมีระบบป้องกันตนเองจากการถูกรบกวนด้วยสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์หรือ Electronic Jamming โดยสามารถวิเคราะห์และเปลี่ยนโหมดการนำวิถีไปยังระบบสำรองเมื่อพบความพยายามในการรบกวนจากฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ระบบตรวจจับอัตโนมัติยังสามารถแยกแยะระหว่างเป้าหมายจริงและเป้าหมายลวงซึ่งเป็นความสามารถที่สำคัญมากในสนามรบสมัยใหม่ ประเทศที่พัฒนาและใช้ KS-1A ยังมีการจัดตั้งหน่วยรบพิเศษสำหรับการใช้งานและบำรุงรักษาระบบขีปนาวุธดังกล่าว โดยเน้นการฝึกอบรมในเชิงเทคนิคเพื่อให้มั่นใจว่าอาวุธสามารถพร้อมใช้งานได้ตลอดเวลา อีกทั้งยังมีการเชื่อมต่อระบบฐานข้อมูลกลางที่เก็บข้อมูลเป้าหมายและเส้นทางการบินเพื่อการซ้อมรบและการวางแผนที่แม่นยำสำหรับการใช้งานในสนามรบจริงขีปนาวุธ KS-1A ถูกประจำการในหลายพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญทั้งในแนวชายแดนและฐานทัพกลาง ระบบการขนย้ายสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ทั้งการขนส่งทางบกและทางอากาศ ด้วยความยืดหยุ่นนี้ทำให้สามารถนำ KS-1A ไปใช้งานได้ในหลากหลายภูมิประเทศตั้งแต่ภูเขา ทะเลทรายจนถึงพื้นที่ชุ่มน้ำ แม้ว่า KS-1A จะไม่ใช่ขีปนาวุธที่มีพิสัยไกลที่สุดในโลกแต่ก็ถือเป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่มีความสมดุลระหว่างขนาด ความเร็วความแม่นยำและการควบคุมที่เหมาะสมกับยุทธศาสตร์การป้องกันภัยทางอากาศระดับภูมิภาค ทั้งยังสามารถใช้งานได้ร่วมกับระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่อย่าง S-300 หรือ HQ-9 ได้อย่างกลมกลืน ในอนาคตมีแผนที่จะปรับปรุงขีปนาวุธให้สามารถใช้งานกับแพลตฟอร์มโดรนหรือยานไร้คนขับซึ่งจะเป็นการขยายขีดความสามารถของ KS-1A ไปอีกระดับหนึ่งโดยเฉพาะในรูปแบบสงครามไร้สัมผัสที่กำลังเกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน ระบบสื่อสารและเครือข่ายดิจิทัลของ KS-1A ยังสามารถทำงานร่วมกับดาวเทียมตรวจจับภัยคุกคามซึ่งเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังได้อย่างมาก ความน่าสนใจอีกด้านหนึ่งของ KS-1A ก็คือเรื่องของต้นทุนต่อหน่วยเมื่อเทียบกับขีปนาวุธระบบอื่นในตลาดโลกถือว่ามีความคุ้มค่าในการลงทุนเนื่องจากประสิทธิภาพที่เทียบเคียงกับระบบนำวิถีราคาสูงจากประเทศพัฒนาแล้วแต่สามารถผลิตได้ในราคาที่ต่ำกว่ามาก KS-1A จึงกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกยอดนิยมสำหรับหลายประเทศที่ต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศคุณภาพสูงในงบประมาณจำกัด ช่อง Auto Trader จะยังคงนำเสนอข้อมูลลึกเกี่ยวกับอาวุธเทคโนโลยีใหม่ๆรถยนต์ระบบทหารและนวัตกรรมจากทั่วโลกเพื่อให้ทุกท่านได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจจากเราในทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชม